One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าลูกเพจแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้าแม่สายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า เรามารีวิวคันที่ 2 ต่อเนื่องเลยนะคะ ที่เอามาส่งอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ภาคใต้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวนะคะว่าให้ชมว่าเป็นรุ่นอะไรที่เรานำมาส่งลูกค้าถึงหน้าบ้าน บอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆ แล้วก็มีโปรดีที่สุดเลยนะคะ ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้จะเป็น 4 ประตู All New Triton ในรุ่น 2024 เป็น 4 ประตูเตี้ยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 712,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะคะ เพิ่ม 7,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาเบาสบายมากเลยนะคะ แต่ว่าออปชั่นล้นเหลือและแถมฟรีชุดแต่งจุกๆไปเลย เดี๋ยวพัดจะพาไปชมนะคะว่าแต่งอะไรบ้าง เริ่มกันที่ตัวหนังสือ Mitsubishi ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวหนังสือ Mitsubishi ที่เป็นสีแดงเพื่อให้ match กับตัวชุดแต่งนะคะ แล้วก็มาดูที่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง RBS นะคะ จริงๆอ่ะเรามีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น RBS Sport Rider M Victor หรือรุ่นต่างๆ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ เพราะเราบอกแล้วว่าเราแต่งตามใจลูกค้าจริงๆ แต่ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นชุดแต่ง RBS Xtreamer GT นะคะบอกเลยว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถและมีตัดด้วยสีแดงหล่อสุดๆ มาดูในส่วนด้านข้างตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ เป็นลายใบพัดนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยยางซูแม็กแล้วก็มีแคลิเปอร์สีแดงตามใจลูกค้าฟรีๆกันไปเลยจ้า ในส่วนของครอบเบ้ามือจับตัวนี้จะเป็นครอบเบ้ามือจับแบบดำเงานะคะ และมีตัวหนังสือไททันสีแดงให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยกันศาสตร์ทรงสปอร์ตทั้ง 4 ประตู เดี๋ยวพัดจะพาไปชมภายในของเจ้า 4 ประตูเตี้ยกันนะคะ ว่าออปชั่นมีอะไรบ้างคร่าวๆ ในส่วนของเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้ากุญแจเป็นกุญแจรีโมทไขสตาร์ทนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 10 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วก็เราติดตั้งกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อด้านนอกนะคะว่า เจ้าชุดแต่ง RBS ตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ มาดูในส่วนด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง RBS รอบคันนะคะ ที่เราติดตั้งฟรีให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวพัดจะพาไปชมนะคะ รอบๆคันของเจ้า 4 ประตูเตี้ย model year 2024 นะคะ ที่แต่งชุดแต่งออกมาแล้วพร้อมเปลี่ยนล้อแม็กจัดทรงให้กับลูกค้า จะหล่อขนาดไหนไปชมคลิปกันเลยจ้า
Are you ready?
บอกแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของมิตซูพัดมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะแต่งได้ทุกรุ่นแต่งออกมาดีตรงปกไม่จกตาอย่าเพิ่งจองที่ไหนถ้ายังไม่ได้คุยกับเรานะคะลูกค้าสนใจแอดไลน์ส่วนตัวพัดมาได้เลยพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะเป็นไลน์ส่วนตัวของพัดเองลูกค้ากรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดทั่วราชอาณาจักรไทยนะคะลูกค้าแอดไลน์มาเลยเดี๋ยวพัดมีบริการส่งถึงบ้านไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านฟรีเลยนะจ๊ะและที่สำคัญลูกค้านะคะสายด่วนสายตรงโทรหาพัดนะคะ 0634646153 สายด่วนสายตรงของพัดเองนะคะพัดไม่มีแอดมินใดๆทั้งสิ้นพัดจะเป็นคนตอบคำถามและให้ข้อมูลกับลูกค้าเองนะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถเข้าไปชมอีกช่องทางหนึ่งของพัดได้ชื่อเพจว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะไปชมภาพคลิปต่างๆบรรยากาศการส่งมอบรถต่างๆที่แต่งนะคะแล้วก็แคมเปญสุดว้าวเลยนะคะบอกเลยว่าแคมเปญดีที่สุดในประเทศไทยหรือเข้ามาชมช่อง YouTube แล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบที่บ้านลูกค้านะคะแล้วก็คลิปหน้าจะไปเจอกันที่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดและที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรเด็ดไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ดาวขั้นต่ำดอกเบี้ยถูกสุด 0% แคมเปญข้าราชการลูกค้าเก่า Mitsubishi นะคะหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่เป็นเกษตรกรห้ามพลาดเด็ดขาดเรามีโปรดีๆให้กับทุกท่านทุกอาชีพเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะอย่าเพิ่งจองกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับพัดคลิปหน้าจะไปเจอกันที่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า